ถ้าไม่อยากเป็นฝ้าหนาห้ามทำ3สิ่งนี้เด็ดขาด วันนี้เกดมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะสำหรับใครที่เป็นฝ้าห้ามพลาดเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นบทความดีๆ ที่เกดไปดูคลิปมาของอาจารย์ฟูจิที่พูดถึงแพทย์ญี่ปุ่นนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีปัญหาเช่นกันเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำและเขาบอกเลยค่ะว่าสิ่งนี้ทำแล้วฝ้ายิ่งขึ้น สิ่งนี้ฝ้าไม่ชอบและห้ามทำเด็ดขาดยิ่งทำเนี่ยฝ้าจะยิ่งขึ้นเลย นั่นก็คือการที่เราไปขัดถูขูดอะไรต่างๆกับผิวหน้าอย่างรุนแรง ในคลิปนะคะก็พูดถึงการล้างหน้าแต่วันนี้เกดต้องบอกว่า 3 อย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่เกดวิเคราะห์เองด้วยจากลูกค้าเคสลูกค้าเรามากมายที่มาปรึกษาเรามากกว่า 5-6 ปีนี้ รวมไปถึงประสบการณ์ตรงจากตัวเองที่เป็นฝ้าเช่นกัน มีรอยฝ้าเริ่มเป็นกระด้วยอวัยเนี่ยที่ 48 ปี เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากๆ จนรู้เลยว่าทำแบบนี้ไม่ดีต่อผิวฝ้ามันขึ้น อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการขัดการพอกการสครับใบหน้าอย่างรุนแรง เกดเองเป็นประสบการณ์ตรงเลยก็คือเราเข้าใจว่าการขัดผิวคือการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราเนี่ยมันขาวกระจ่างใสขึ้น เวลาที่เราอยากจะไปเที่ยวไปออกงานเราอยากหน้าใสๆขาวๆเราก็เลยมาขัดผิว พอขัดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแสบผิวค่ะพอหลังจากแสบแล้วเราไปเที่ยว ในที่นี้เราไม่ได้อยู่ในกลาง ในร่มตลอดเราออกไปกลางแจ้งไปถ่ายรูปไปลุยกลางแจ้งทะเลบ้างภูเขาบ้างน้ำตกบ้างสิ่งที่เจอนะคะกับตัวเกดเองก็คือกลับมาฝ้าขึ้นหน้าคล้ำนั่นก็เพราะว่าเกิดจากการที่เราเนี่ยพลาดไปขัดผิวอย่างนั้นเองและยิ่งกลับมาก็ขัดต่ออีกเพราะคิดว่ามันจะได้เอาออกนะคะแต่ในที่นี้มันไม่ใช่เลยมันเป็นการทำร้ายผิวให้ผิวเรามันยิ่งบางยิ่งอ่อนแอไวต่อแสงแล้วมันยิ่งทำให้ฝ้ามันเข้มขึ้นด้วย ข้อ2นะคะก็คือการล้างหน้าที่ผิดวิธีหลายคนเนี่ยล้างหน้าด้วยวิธีการที่ค่อนข้างจะรุนแรงเกดเองก็เช่นกันค่ะพลาดมาเช่นกันก็คือไปหาตัวล้างหน้าโฟมล้างหน้าบ้างที่มันใส่สครับขัดผิวว่าคิดว่าอยากจะขาวเนอะมันขัดบ่อยๆจะขาวอันเนี้ยมันเป็นความเข้าใจผิดรวมไปถึงการล้างหน้าที่แรงเกินไปบางทีเนี่ยเราก็จะเน้นย้ำเขากลัวว่ามีฝุ่นละอองติดไหมเมคอัพยังติดอยู่หรือเปล่า เหมือนกับเราคิดว่าเราจะขัดขี้ไคลแต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะฝ้าที่ผิวหน้าไม่ใช่ขี้ไคลไม่ใช่อะไรที่เราจะถูถูถูแล้วมันจะออกไปได้ในคลิปที่เกดฟังคุณหมอ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาพูดเลยเขาบอกว่าการที่เราไปล้างหน้าอย่างรุนแรง เจอสบู่เจอโฟมปุ๊บปืดปืดปืดแบบถูอย่างรุนแรงไปขูดผิวหน้า นั่นแหละเป็นการเร่งทำให้ฝ้าของคุณมันยิ่งเข้ม อันเนี้ยหลายคนไม่ทราบ เพราะว่าคิดว่าการล้างหน้าที่สะอาดเอียดๆเลย ก็คือยิ่งถูแรงยิ่งถูยิ่งเยอะนะคะ ยิ่งมันเนี่ยไม่ใช่เลย ฝ้ามันยิ่งขึ้นต้องระวังค่ะ และข้อที่3นะคะที่เกดอยากจะบอกทุกคนไว้ก็คือ การเช็ดหน้า ลองหาผ้าขนหนูนุ่มๆแต่วิธีการเช็ดนะคะ แค่ซับอย่างนี้เอง เบามือมากๆเลย คุณหมอญี่ปุ่นเขาแนะนำต้องเบาแบบนี้เลยนะสำหรับคนที่เป็นฝ้า แต่ถ้าคุณไปถู หรือผ้านั้นสากมือมากๆ ปืดปืดปืด <laughs> เหมือนกับเราขัดหม้อหรือว่าเช็ดเฟอร์นิเจอร์เนอะเช็ดเก้าอี้หนังโต๊ะเก้าอี้อย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ ผิวหน้าเรามันไม่ได้แข็งแรงแบบโต๊ะเก้าอี้แบบนั้น ต้องซับอย่างเบามือ ซับน้ำเบาๆเท่านั้น ลองเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะ วันนี้เราก็เอาวิธีการดีๆ เคล็ดลับดีๆมาบอกกัน ลองเปลี่ยนใหม่ล้างหน้าเช็ดหน้าอย่างเบามือและงดขัดงดพอก งดสครับที่มันรุนแรงไปขูดลอกผิว ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่อยากจะได้ชุดดูแลฝ้าที่เห็นผลปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก เกดแนะนำ3ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYเลย ตัวแรกนะคะที่สุดจาก ตัวนี้เลยที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอย ความหมองคล้ำเอาอยู่ แล้วก็รวมไปถึงการแพ้สารด้วย ใช้ร่วมกับการทาบีบีกันแดดKETHYที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ และสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตค่ะ สนใจทักเลยนะคะ